ก้อนหินกระเด็นใส่กระจกรถร้าวแตกเคลมประกันรถยนต์ได้ไหม สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ที่ศูนย์ซ่อมบริการตัวถังและสีที่ฟอร์ดดอนเมืองค่ะ อุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นได้เสมอ แม้ว่าเราขับรถบนท้องถนนอยู่ดีๆ ก็จะมีเศษหินหรือเศษก้อนหินกระเด็นใส่หน้ากระจกรถเราทำให้กระจกรถร้าวหรือเลวร้ายไปกว่านั้นทำให้กระจกรถแตกเลยนะคะ และแบบนี้ก้อนหินกระเด็นใส่กระจกรถร้าวแตกเคลมประกันรถยนต์ได้ไหม หากก้อนหินกระเด็นใส่กระจกรถร้าวสามารถเคลมประกันได้ค่ะ หากลูกค้าทำประกันภัยชั้นหนึ่งไว้ เพราะประกันภัยชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองต่อความเสียหายของรถยนต์ค่ะ ผู้เอาประกันสามารถแจ้งเคลมประกันรอยกระจกร้าวจากเศษหินได้ทันทีโดยไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรก หนึ่งพัน บาทค่ะ เพียงแต่ผู้เอาประกันจะต้องแจ้งที่มาสาเหตุของความเสียหายได้ อย่างชัดเจน เช่น วันเวลาสถานที่เกิดเหตุค่ะ
สรุปได้ว่าทำประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งเท่านั้น จึงสามารถเคลมเรื่องก้อนหินกระเด็นใส่กระจกร้าวหรือแตกได้ โดยผู้เอาประกันจะต้องแจ้งหลักฐานแก่เจ้าหน้าที่ประกันเพื่อไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรก หนึ่งพัน บาท
สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจที่จะมายื่นเคลมประกันภัยหรือจะมาทำสีรถ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะฟอร์ดดอนเมืองยินดีให้บริการค่ะ